ลงเฟซเห็นว่ากูสะอ่อนหลาย
โอ้ยไม่นี่นางว่างูน้ำหนาวเบิ่งบ่เบิ่งงู มันที่ยัง
เนี่ยครับ ปลาเต้นลง เต้นออกดงเด้งดงเด้งอยู่ หืม นะครับมื้อนี้ได้ย่างเข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะครับ <laughs> ซุมื้อน้ำ น้ำมันสูงน้ำมันมาไหล กล้าย่างเข้ามาใกล้ครับ
นี่นี่ก็ปลาบักเปียก
เอาเอา
นี่กูได้ด่างง่ายก็มีแล้ว
นะครับเพิ่นได้มามื้อเช้านี่
เอาเอาเอาแม่คนนี้อีกหน่อยนึง เอาเงินไปอีกฝั่งนึง เออ
นะครับ
โอ้ยอร่อย
แต่ได้ แต่ปลาซอยปลาไอ้ปลาแปบครับ
ติดต่อมันเป็นหรอกว่า
หืมหืมหืม
มีละทั้งมือแต่แม่ทั้งมึงอ่ะ
ผมว่าเต้นหนองมัน
นี่ครับโอ้โห
สองสามนี้
เดี๋ยวสาม
นี่เด้ เนี่ยเนี่ยของพ่อตา เนี่ยของพ่อตา ของพ่อตาอยู่แต่ฟังน่ะไปร้องดูเต้นบ่
โอ้ย
หืม
ป่าเต้นมันเจ้าลงเรียนเรียนอยู่เจ้ามันก็สุดอ่ะ
เอาเอา
ทำมัน อย่างมันอ่อนมันหันจิบจิบอยู่ใครจะนี่ตักไปเต้นมันเรียนมันเด้งเนี่ย หาไปสอต่ออยู่นั่นน่ะ พูดอ่ะ โบ้เนาะ
แม่ เนี่ย
ไอ้สองตัว
แต่อยากหัวแต่ว่า
ฟังพูนเพิ่นตักไอ้นั่นครับใส่แนวตัก
ตื่นแล้ว เข้าไปก็เป้าออกตัวเนาะ พูดอ่ะ พูดอ่ะตื่น
อืมอืม
โอ้ได้สองตัว
ได้สองตัว แต่น้ำอันนี้ฝนซื่อๆครับ พายุหัวเดียวนะครับมันบ่แม่นว่าน้ำ อหย่างหลายๆเนาะ โอ้โหได้ปลาเค็งหน่อยตัวนึง
น้ำออกมาแต่ว่าไปทนเนาะ
ยังอยู่ตัว
ว่ามันสิไปทอดปลาป้าไปพูดบ่
วันนี้น้ำบกลงไปหลายครับทั้งน้ำพองทั้งน้ำพุครับ กะ
เกี่ยวอยู่ในที่ท้องเราเขาไปนี่แล้วบ่นี่นะ
หืม
ไปแล้วรอดไปฉันขาดกินตรงไหน
สี่ตัวครับ
เขาเจ้ากัดดังลองซ่อนถือว่าหมึกกันเนี่ย โอ้ยวันนี้ลืมเต้นหรอกเมียกู โอ้ยโอ้ยมันไม่ได้ตักยากหรอกมันเต้นขึ้นยาเองอะนะ เอาปลาหมูได้ก็พอต้มมาเนี่ย โอ้ วันนี้มันเต้นขวมเนี่ย
อืม
อืม
สองสองโล
สามตัวสี่ตัวนะครับ บาทละจำนี่แหละครับพอได้กินนะครับพอได้เอาไปตากแดด
ว่าแล้วว่า มันมีคนคนเนาะ แล่นไปนะ
เพิ่นว่าเอาไปไว้ตากแดดให้ลูกให้หลานครับ
ว่ามันสิได้หลักมันจะขึ้นก็ได้ ลองดูบาดนี่ อ่า
อืม ก็แม่น้ำบกว่านี่นี่ นะครับ
จะเรียกท่วมจะปล่อยหลาย
นี่แหละ เอา เอาโดดออก <laughs> ออกซ้ายออกขวา
วันนี้ปลามันบ่ เต้นแสดงว่านี่ปลา
เดียวสอง
เด้อครับไปอยากยกสะดุ้งน้ำครับ <laughs> มาเบิ่งน้ำกันครับ ยกน้ำกันเลยก็ได้ครับ
ว้าวบอยออกครับแต่ว่าเต้นเขาเลี้ยเสียวะ บ่ได้
ใส่ บ่บ่ได้ใส่ยกสะดุ้งครับมันใส่ในตากของสั่น ครับ เบิ่งยกสะดุ้งไปครับ อืม สองตัวครับ
สองตัว
อืม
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 โอ้โหบาดนี้คืออยู่ครับ แน่บาดนี้มันบ่โดด
เขาบ่เป็นสีจมหาที่เสียยังมักได้อยู่
อืม
ดึงน้ำที่หันหลอกโอกาสนี้นะกับมือกับความ โอกาสกับความ น้ำคือดึงมันดึง กิน ปลาปูก็ได้มาก ปลาปูก็ได้เลยนะที่ใส่ไป ไปดึงน้ำแห้งอยู่หันแล้วมันกัดกันน้ำสดอีก
เขาฟังไปละ ดีออกมาเอา จากง่ายง่ายเหมือนกัน เนี่ยมันดินเหนียวเนาะ บ่ไปปั้นน้องแตงไว้มาไว้
เอาไปเทิงก่อไฟเขาแล้ว โอ้ยเอาหันละ
น้ำบ่ไหล
ว่าน้ำเมื่อไหร่นะ
น้ำบ่ไหลมันก็บ่ถึกหรอกแต่น้ำไหลอยู่ก็มันเป็นออกหมดเด้
มันหันมันจะมันถูกดีที่ได้เลยมันหันเต้นออกของเรานะต้นงาน
บาดนี้บ่ได้ฮะ
หันพร้อมเจ้ามันเต้นออกแจ้งไปแล้วมันต่ำหันแล้ว
มันเบิดแล้ว
แล้วเราก็ไปหาแต่เรื่องเฮ็ดไม่เห็ดกินป่าอยู่เรื่องใจอยู่ อีเล็กหัวแต่ปาก
ยิงก็อยู่หมดไปแล้ว
มันก็อยู่
ยิงอยู่มันเป็นอะไร โอ้ อืม แล้วก็เอาไปเนื้อขอ โอ้ได้เลย
ฮะ ว้า วันขึ้นไปละเตี้ย
แต่มันอยู่ในของมันยังโดดอยู่ครับ <laughs> มันโดดบ่เศร้าอยู่เนี่ย
ไปบ้านละเตี้ย พวกยังแม่ท่านท้องโต๊ะอ่ะ
โอ้โหแล้วมันเป็นตั้งหลัง
สอง
ไม่ได้ซิดยาก ไล่เขาเรือรถ
เขาเลี้ยงอย่างเดียวเลย
อืม ไปโดดเขาเรือพุ่น
อ้าว
อืมอืม โอ้ยเกาะอยู่หั่นอยู่สะดุ้งมีแต่ปลาหมูครับ
เอาหมูคือบน โอ้ยมีห้องเสียบหักตาก อยู่ซักขนาดนี้ไม่ห้อง